สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม fc mobile กับช่อง My Game กันเช่นเคยนะครับ วันนี้จะไม่ใช่เป็นคอนเทนต์เก็งกำไรนะครับ จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ spoil นักเตะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงมีกิจใหม่เข้ารัวๆเลยนะครับผม ซึ่งก็จะมีนักเตะใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับที่ 13 สิงหาเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับวันที่ 14 สิงหา จะมีกิจเล็กเข้านะครับ กิจนั้นก็ชื่อว่ากิจ Grassroots Grace นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือกิจรากหญ้านะครับ ที่ยอดเยี่ยมเนาะนะครับ แต่จะเป็นกิจเล็กนะครับ ส่วนกิจปัจจุบันนะครับ Ragnarok After Daybreak นี้จะยังอยู่อีก 7 วันนะครับ ควบคู่กันไปเลยเนาะเหมือนในอดีตที่ผ่านๆมานะครับ ใครที่ยังเก็บแต้มอยู่แล้วยังไม่ครบนะครับ ก็ยังมีเวลาให้เก็บกันอีก 7 วัน ส่วนกิจใหม่นะครับไอ้ Grass Red Groot โอ้โห ชื่ออ่านยากมากนะครับ เข้ามาแล้วจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกัน โดยล่าสุดเลยนะครับทาง EA นี่ spoil มาแล้วนะครับ ว่าจะมีนักเตะตามนี้เลยนะครับ อันนี้ confirm 100%แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นตำแหน่ง ST 111 นะครับ เป็นตัวฮีโร่นะครับ ชาติก็คือฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ตัวแรก ส่วนตัวต่อไปเป็น LM นะครับ 111 บราซิลนะฮีโร่เหมือนกันด้วย ส่วนตัวข้างล่างนะครับ LB 111 นะครับบราซิลตำนานเนาะนะครับ ตอนแรกผมเห็น LB 111 เนาะผมก็ใจ เฮ้ย คาร์ลอสมาแล้วหรือเปล่าโรเบโตคาร์ลอสนะครับ แต่ว่าพอไปหาข้อมูลดูแล้วเนี่ย ปรากฏว่าไม่ใช่คาร์ลอสนะครับ จะเป็นเจ้ามาเซโลนะครับอดีตผู้เล่นของเรอัลมาดริดนะครับโอเวอร์ฟูเนาะตัวเล็กๆนะครับส่วน ST 111 นะครับฝรั่งเศสนี่ก็จะเป็นปาแปงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกองหน้าที่เก่ง manager นะตัวเล็กๆนะครับยิงคมๆ ส่วน LM อันนี้ก็เป็นเซโรเบโตนะครับขออภัยนี่ครับตามนี้เลยครับผม อันนี้ค่อนข้างจะ 99%แล้วนะครับ ส่วนกิจมาแล้วจะต้องทำยังไงบ้าง ผมว่ากิจนี้ก็น่าจะไม่ยากอะไรนะครับ น่าจะเป็นกิจทำกิจกรรมทั่วๆไป แล้วก็อาจจะมีแลกแต้มมีให้เปิดแพ็คเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นเพียงกิจเล็กเฉยๆ เจ้า 3 ตัวนี้นะครับจะเป็น week แรกนะครับของกิจนี้ ส่วน week ต่อๆไปนะครับนี่ครับมีตัวหลุดมาแล้วนะ อันนี้จะเป็นตัวคาดการณ์เฉยๆนะครับ แต่ก็น่าจะ 90%เลยนะครับว่าอาจจะมีซีดานมานะครับ แล้วก็มีโยนคลับมา ตอนแรกเรานึกว่าจะมากันใน Ragnarok กันใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่ใช่เนาะมันยังไม่มา แล้วก็ยังมีหลุดมาอีกนะครับ จะมีนี่ครับอาราฮูโจนะครับกองหลังของบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็มีอีกก็คือโอลิเซ่ครับมาในตำแหน่ง RW 110 ตัวนี้ก็เก่งมากๆนะครับสองเท้า ตัวต่อไปนะครับโทนี่โครสมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ครับมาเซโลเนาะ week แรกเลยนะครับ อันนี้คือหลุดมา ก็ทวนกันอีกครั้งนะครับ กิจใหม่จะเข้าพรุ่งนี้นะครับ เป็นกิจเล็กเนาะ Grass Red Good นะครับ แล้วถ้าเราดูกันในปฏิทินอันนี้นะครับ จะมีกิจใหญ่นะครับ หลังจากผ่านไป 7 วันนะครับ วันที่ 21 สิงหาคม จะเป็นกิจกัปตันนะครับ ส่วนกิจ Ragnarok ก็จะจบแล้วนะครับ กิจกัปตันเนี่ยรายละเอียดกิจกรรมจะเป็นยังไงนักเตะจะเป็นใครบ้างนะครับ ตอนนี้มีหลุดออกมาบ้าง แต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยค่อนข้างเลอะเทอะนะครับ ยังยืนยันไม่ได้นะอาจจะเป็นแบบต่างชาติที่แบบ ทำการ์ดออกมากันเอง เนี่ยครับผม ก็โดยที่เขาทำมาก็ ดูแล้วว่าก็จะเป็นการเก็บแต้มเหมือนเดิมเนาะเป็นกิจใหญ่มี 4 สัปดาห์นะครับ แล้วก็จะมี Star Pass อันใหม่เข้ามานะครับเป็นเดมซี่แต่อันนี้อย่างที่บอกเนาะยังไม่ confirm นะครับว่าจะเป็นนักเตะแบบนี้จริงๆนะครับ อีก 7 วันเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปรอข้อมูลหลุดมากันอีกทีนึง แต่ก่อนจะไปถึงกิจนั้นนะครับ เรามาว่ากันในกิจปัจจุบันก่อนนะครับ Ragnarok ของเราว่าเดี๋ยวมันจะเป็น week ที่ 6 week สุดท้ายแล้วนะครับพรุ่งนี้นอกจากนักเตะในกิจเล็กกิจใหญ่กิจใหม่อันนี้แล้วนะครับไอกัสลูสเกรสนี้แล้ว ที่มันเป็นมาเซโลนะครับปาแปงแล้วก็เซโรเบโตอะไรก็ยังมีนักเตะ week 6ด้วยนะครับ ไม่มั่นใจท่านผู้ชมทราบกันหรือยังเนาะ week 6 week สุดท้ายนี้ก็จะเป็นนักเตะ 3 ตัวนี้นะครับ อันนี้ confirm แล้ว 99%เลยนะครับ ก็จะมี RB 111 ไมคอนนะครับ CB 111 คอมเพนีแล้วก็ตัวข้างล่างครับเฟอร์นันโดตอเรสก็จะมานะครับ ถือว่านักเตะน่าสนใจเลยนะครับที่มาแม้ว่าจะยังไม่มีหลุดว่าโยนครับจะมาไหมนะครับ แต่ว่าเบื้องต้น 3 ตัวที่ spoil กันยังไม่มีนะครับ ต้องไปลุ้นว่าจะมีแบบนิโก้วิลเลียมไหมเนาะที่สัปดาห์ก่อนที่ไม่ได้หลุด spoil มาแบบนี้แต่ก็มานะครับ ก็สรุปว่าพรุ่งนี้จะมีนักเตะเข้านะครับ หลักๆคือ 2 กิจเลยเนาะ week 6นะครับกับกิจใหม่กิจเล็กนะครับ ถือว่านักเตะเข้าเยอะนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่นักเตะ ตัวเดิมๆจะราคาลงนะ เป็นช่วงเวลาซื้อนะครับ วันพฤหัสพรุ่งนี้ แล้วก็กับตอนนี้นะครับ มี spoil หลุดมานะครับ ค่อนข้างน่าเชื่อถือเหมือนกันว่าพรุ่งนี้อาจจะมีนักเตะเข้านะครับ มีโรนัลโด R CR7 เข้านะครับ อันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากในทวิตเตอร์นะครับ ว่าจะมีเซกเชนี่เข้าด้วยนะครับ ก็ดูว่าจะจริงไหมนะครับ แต่ปกติ อันนี้จะค่อนข้างตรงนะข้อมูลจากคนนี้นะครับ ดูว่าจะมีเซอร์ไพรส์จริงๆ แล้ว CR7 เข้าหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กันหน่อยนะครับ กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆอย่างนี้นะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ